สวัสดีครับประยุทธ์
โอ้ไหว้พระเถอะลูก
นี่ยังมีให้ไหว้ลงอีกเหรอครับสมัยเนี้ย
โอ้ยเราเป็นคนพุทธปะเนี่ย
เอ้ายังไงอะครับ
ไม่รู้เหรอคนพุทธอ่ะเขาไหว้พระเหลืองกันเขาไม่ได้ไหว้พระไม่ได้ไหว้คน คนสมัยนี้ที่ไม่รู้เรื่องกันเลย
งี้ถ้าเกิดผมใส่จีวรมาเนี่ยป้าก็ไหว้ใช่ไหม
อ้าวถ้าโกนหัวมาด้วยก็ไหว้อ่ะ
อ้าวไหนบอกว่าไหว้พระเหลืองอะ
เอา โอ้ไอ้หนุ่มนี่พระก็ต้องโกนหัวดิวะใส่พระเหลืองด้วยถึงจะใช่พระ
งั้นถ้าเกิดผมโกนหัวแล้วก็ใส่ผ้าเหลืองเนี่ยป้าก็ไหว้ผมใช่ไหม
โกนคิ้วด้วยนะนี่คิ้วเข้มเลยเนี่ย
อ้าวนี่ชักเริ่มเยอะแล้วนะ
โอ้ยทำไมใส่รองเท้าได้เนี่ยยิ่งดีเลย
โอ้ยสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ใส่รองเท้าเดินตามถนนเนี่ยตาปลาแดกพอดีป้า
ไม่เหมือนพระเดี๋ยวไม่ไหว้นะเฮ้ย
โอเคโอเคมีอะไรอีกไหม
นี่เป็นพระห้ามสบตาคนด้วยรู้ไหม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ้า ก็ต้องสำรวมไง ไม่สังเกตเหรอพระป่าที่วินัยส่งเขาปึกๆอ่ะเขาเดินมองพื้นกันอย่างเดียวเลย ไม่สบตาใครหรอก
เพื่ออะไรอะครับ
เป็นการสำรวมอย่างหนึ่ง ทำได้ไหมเราอ่ะ
เวลาคุยกันแล้วแบบไม่สบตากันเลยเนี่ยนะ
ก็ใช่อ่ะสิสำรวมไงสำรวม
แล้วถ้าเกิดลูกศิษย์เยอะๆจะรู้ได้ยังไงว่าคุยกับใครอะป้า
ก็ลำบากหน่อยนึงอะนะก็ตามันจะดูลอยๆนิดนึง
ตาจะลอยๆตาจะลอย
ดูเหมือน ไฮๆนิดๆ
ๆไฮไฮนิดๆไฮไฮนิดๆ
ทำได้ไหมอะสรุปเนี่ยฮะถ้าทำได้ครบๆนะป้าจะไหว้เลย
เดี๋ยวนะนี่ผมจะให้ป้าไหว้ทำไมตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยผมไม่เข้าใจเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผมจะให้ป้าไหว้ผมทำไมเนี่ย
ก็นั่นสิวะทำไมนะทำไมจะต้องไหว้นะเดี๋ยวนะ
โอ้ยกูจะบ้าตาย
<laughs> อ้าวแล้ววันนี้เชิญป้ามาเนี่ยจะมาคุยกันเรื่องอะไร
อ๋อผมจะถามว่าเรื่องป้าจะอยู่อีกนานแค่ไหน
ป้าจะอยู่อีกนานแค่ไหนหมายถึงอะไรอายุไขเหรอ
นั่นแหละป้า
จะอยู่อีก29 ปีมีอะไรไหม
อุ้ยป้าขอโทษนะถามตรงๆ จะอยู่เฮียอะไรนานขนาดนั้น
ก็อยู่ทำเฮียดิ
เฮ้ยทำอะไรดีๆบ้างเหอะ
ทำไม่เป็นเว้ยทำเป็นอยู่อย่างเดียวถ้าทำเป็นกูทำไปนานแล้วอีห่า
เฮียจริง
จ๋าเรียกป้าทำไมจ๋า
เฮีย
จ๋า
<laughs> นี่ชื่อเฮียเหรอ
ไปที่ไหนก็มีคนเรียกไอ้เหี้ย
เฮีย
จ๋า
หรือนี่กลายเป็น nickname ไปแล้ว อ๋อครับผม
ไอ้เหี้ยเรียกกันทั้งบ้านทั้งเมือง
นี่งั้นผมถามอีกหนึ่งคำถามครับป้า ไม่คิดจะตายบ้างเหรอครับป้า
นี่ถามบ้าเลยเนี่ยฮะ
เอาก็คนเขาก็แช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะป้า
ก็เคยคิดบ้างอะนะบางทีก็น้อยใจ ทำดีไม่ขึ้น ก็อยากตายบ้างก็มีหลายครั้งหลายครา แต่ตายไม่ได้อะ ต้องทำเพื่อชาติ ธรณีเขาบอกไว้
ถามอันนี้ถามตรงไปตรงมาอีกนะเปิดใจจากใจเลยนะ นี่ทำดีแล้วเหรอ
ดีกว่านี้ก็ไม่ใช่เราแล้วนะ
เดี๋ยวนี่คือสโลแกน
ใช่สโลแกนพรรคป้าเองแหละ
พรรคไหนป้า
เฮียสร้างสรรค์
เชดเค เฮียสร้างสรรค์เฮีย
ครับจ๋า
สร้างสรรค์นะเราอ่ะเฮียสร้างสรรค์
ใช่พรรคป้าเองพรรคป้าเอง
นี่ชื่อพรรค เฮียสร้างสรรค์
ขำอะไรวะขำอะไรนักหนา
ไม่ได้ขำอะไรก็แค่ขำ หมาหัวเน่า
เอาไปขำไอ้แป้งมันทำไม
โอ้ยขำไอ้แป้ง
ขำมันทำไม
โอ้ยป้ากูเอาตรงๆกูด่ามึงอะแหละ
ป้าหัวเน่ายังไง ถึงป้าหัวเน่าขนาดไหนป้าก็ยังมีปักแปดเป็นเพื่อนนะ
นี่ผมถามจริงใครจะเลือกป้า
โอ้ยสร้างสรรค์กว่านี้ ไม่มีอีกแล้วสร้างสรรค์ขนาดนี้ใครไม่เลือกก็บ้าแล้ว
กูไม่เลือก
เชื่อมาได้ไงวะ
กูวาร์ปมา
หวัดดีครับนาย
ไหว้พระเถอะ
ยังมีให้ไหว้ลงอีกเหรอพระสมัยเนี้ย
เลอะเทอะได้ข่าวว่าตั้งพรรคใหม่อะ <laughs> พวกมึงแตกกันกูแลนสไลด์แน่ <laughs> ไอ้จัดง่าว
จัดง่าวเชี่ยกูลืมนึกไปเลยว่ามึงจะแลนสไลด์โอ้ย เพราะว่ากูมัวจะไปใส่ใจกับโลโก้พรรคกูอยู่ใช้ตีมเขี่ยโอ้โหเขี่ยมาอย่างเนียนเลย วงกลมยังไม่กลางเลย
กูถามจริงๆมึงรู้จักแค่นี้เหรอทรงเลขาคณิตเนี่ยฮะแค่วงกลมมึงว่าเป็นแค่3วงเหรอมึงไม่มีสี่เหลี่ยมไม่มีสามเหลี่ยมอะไรอย่างงี้เลยเหรอฮะ
ไม่ได้สามเหลี่ยมมันเป็นพวกสามกีบ
โอ้
ไอ้เหี้ยสี่เหลี่ยมมันก็เป็นพวก
โหนี่ทนไม่ได้ มึงหมายถึงกูเหรอ
สี่เหลี่ยมมันก็เป็นพวกมึงอะ เจ้านายก็
อ๋อ โอเคเฮ้ยกระจอกยันโลโก้พรรคโอ้ยไปตายเหรอมึงอ่ะไอ้จัดเง่า
ไปตายทางไหนดีอะท่านแต่เดี๋ยวก่อน ขอตายแบบละมุนละมุนหน่อยนะกลัวเจ็บเป็นชายชาติทหารเนี่ยกลัวเจ็บขอแบบการุญยฆาตมีไหม
อย่างมึงเนี่ยนะป้ามึงอ่ะต้องทารุณยฆาตเท่านั้นแหละไอ้สัตว์ ว่าแต่คนอย่างมึงเนี่ยรู้จักการุณยฆาตด้วยเหรอวะโหนี่ตกใจนะเนี่ย
เอ้าเห็นอย่างเงี้ย ทุกเช้าตอนนั่งขี้ส้วมกูเกิลตลอดนะ
ไก่หมีเหรอ
ไอหมีนั่งเลียไข่
ไอหมีนั่งเลียไข่อยู่
ไม่งั้นขี้ไม่ออก
อ๋อเผื่อว่าจะขี้คล่องขึ้น
ขี้ของ
โอเค
ขมิบตูด เสีย
ถ้าเกิดมึงอยากตายแบบสบายๆนะปล่อยกูกลับบ้านแค่นี้ก็พอสะดวกสะดวกเลยเดี๋ยวกูจะไปผ่านกฎหมายการุณยฆาตให้
โอ้ยนายท่านช่างใจกว้างเหลือเกิน
ผลประโยชน์ของประชาชนน่ะต้องมาก่อนอยู่แล้วผลประโยชน์กูมาทีหลังได้
หลังอะไร
หลังจากมึงตายไงไอ้สัตว์
โอ้ยท่านน่ะพูดจาไม่สร้างสรรค์เลยนะ
สร้างสรรค์ที่อะไรของมึงไอ้จัดง่าวโอ้โหมึงไปสร้างสรรค์กับพรรคมึงไปไอ้พรรคเฮียสร้างสรรค์
ก็อยู่แล้วพรรคใหม่ของดิฉันนะสร้างสรรค์
โอ้ยไอ้พรรคไข่3ลูกน่ะเหรอ
สร้างสรรค์นะฮะ
เชี่ยโลโก้พรรคมีวงกลมอยู่แค่3ลูกมึงยังวางไว้ตรงกลางไม่ได้เลยแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรให้มันยิ่งใหญ่ได้ฮะกูถามจริงไอ้จัดง่าวเอ้ย
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกับไข่สามลูกในโลโก้พรรคกูมากเลยเนี่ยไอ้สัส มันกลางไม่กลางอ่ะมันเป็นหนักหัวพ่อเหรอ ฮะ กูสาตั้งใจจ้อง
มันคืออะไร
มีแดงเหลืองน้ำเงินภาคประชาสังคมกับ บอกว่ามันไม่กลาง
มึงเคยทำอะไรแล้วภาคประชาสังคมชมมึงบ้างกูถามจริง ฮะกูถามจริง มีแต่สลิมอะทุกวันนี้ก็น้อยลงทุกวันแล้ว
โกรธแล้วนะ
หุยไอ้จัดเง่า <laughs> เคยมีใครชมมึงบ้างนอกจากใครมีใครบ้างโคศกอะ มีใครบ้างมีไอ้แลมโบ้ แล้วมึงจำได้ไหมแลมโบ้ทำอะไรนี่มึงยังเชื่อมันอีกเหรอมันเคยร้องเพลงให้กูกลางแบบโอ้โหอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะมึงคิดว่ามันรักมึงเหรอมึงเชื่อมันเหรอไอ้ควายไอ้จัดเง่า
หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ควายไว้